เฮ้ยปลาไหล
ฮะ ปลาไหลหรือปลาโหลด
ปลาโหลดเหรอ
ปลาโหลดโอ้ อ๋อ โอ้ โหเพียบเลย จูกระครับผมสวัสดี FC ครับเพื่อนทุกคนครับวันนี้เรามาจับปลากันครับผมไปเดี๋ยวเราไปจับปลากันดีกว่าโอ้ยจุย วันนี้วันหยุดครับผมวันหยุดแฟนแล้วก็ พาแฟนมาจับปลาครับไปดูว่าจะมีปลาแล้วก็นี่ได้เยอะไหมไปครับผม จับปลากันเลยจับปลากันดีกว่า น้องปังไปจับปลาไหม ไปค่ะไป ตอนนี้ รอพ่อตา ปั้นคูอยู่ กันน้ำเดี๋ยวเราจะวิดน้ำบ้านผมก็เรียกวิดน้ำนะ วิดน้ำออกเพื่อที่จับปลา ดูจากสภาพไม้แล้วน่าจะเยอะนะครับ อาจจะมี ปลาบึก <laughs> ปลาบึกก็ได้ในนี้อาจจะมีปลาบึกนะครับสัก 2-3 ตัวนะพี่น้องแต่รอลุ้นกันว่าซีหมานบ่ นะครับจะได้ปลาคอใหญ่บ่ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมไป
นั่นละ
ไม่
อ๋อแล้วก็วิทย์ใส่ผ้าเขียวอะนะ
จะได้ จะได้ไม่ต้องจับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ผ่านไป ประมาณ2 ชั่วโมงนะ <laughs> ปลาขึ้นเยอะเลยพี่น้องนี่ ปลาเต็มเลย ปลาอย่างเยอะเลยฮะ
น้ำเริ่มลดโอ้้บืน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 
โอ ปลาบืนปลาบืน
อะไรล่ะปลาค่ะ
ปลาค่ะ อุ้ยปลาตะไอปลาหมอทั้งเหยียบก็มี
รอ
นี่เอาไว้ให้พ่อเลี้ยงได้นะเนี่ย
โยนลงบ่อเลย
ไม่เดี๋ยวไปลงบ่อนู้น
ก็นั่นแหละเนี่ยบ่อนี้ไงบ่อนี้บ่อปลาหมอ
เดี๋ยวก็
บ่ออนุบาลปลาหมอ
มันจะแห้งแล้วนะ
ไม่แห้ง
วันนี้พ่อสูบเข้าอ่ะ
ใช่
แห้งแล้วครับ2 ชั่วโมงผ่านไป ไม่เหมือนโกหก
โกหกนั่นแหละ
โอ้ปลาอย่างเยอะเลย
ปลาบูอ้วนปลาบู
มีปลาบูด้วย
ใช่แล้ว เนี่ยพ่อ โอ้สองตัว โอ้โบแมนปลาช่อน
นี่ปลาบู
<laughs> สามตัว
เอาจับได้แล้วมั้ง จับเอาตัวนี้ เดี๋ยวปลาจะตายน้ำก็ พ่อเหลือก็ไปปล่อยก็
โอ้อย่างเยอะอย่างเยอะ เอาลุยสาวโรงงานจับปลา โจ้ย <laughs> ลื่น
ปลาขยงนี่นี่ ไอ้นี่
เดี๋ยวนะ ที่โยนไม่เข้าถังเอาไปเลยบ่
ใคร
เนี่ยปลาขยงอ่ะ
เข้าไม่ใช่หรอ
ไม่ตะกี้ตอนพี่เนี่ยพี่โยนไปตัวนึง
ไม่รู้แล้ว
ยืนบนบกนั่นแหละเดี๋ยวมันเข้านี่
อืม
โอ้อย่างเยอะเลยครับ เพียบเลย
โอ้อ้วนจริงด้วยต้องรีบจับ
ไม่
มันหงายท้องแล้ว
มีปลาขาวอ่ะหงายท้องเดียว
เออ
เมนูอะไรดีเนาะพี่น้องอย่างเยอะเลย
โอ้ยปลาไหล
ฮะ ปลาไหลแล้วปลาโลด
ปลาโหลดเหรอ
ปลาโลด
ฮือ
โอ้
เนี่ย
คนบ้าอะไรตกใจปลาโลด
อ้วน
โอ้
มาจับที
โอเค
ใช่ค่ะลูก อยู่ในนั้นแหละ ค่ะ ได้ค่ะ
อะไร
ไม่ใช่
ปลาตองโว้
ไม่ใช่มีอีกมีอีก ปลาจริงๆมันยาวๆ
ไหน
มีจริง
ช้อน คุณหลอน เอามือ งมเข้าไปในโคลนด้วยนะ
งมเข้าไปในโคลนเลยเหรอ
มันมุดโคลนอยู่ เอาขาติดเอา เริ่มมาแล้วเอา เอา ช้างตกน้ำครับ
ไม่มีน้ำสักหยด
อ๋อ
ดี
และนี่คือปลาที่เราจับได้ครับ ครึ่งถังครับผม เดี๋ยวในนู้นอีก
ยังไม่ทันได้ล้างเลย
<laughs> อันนี้ส่วนหนึ่งเอาไปปล่อยแล้วนะ ปล่อยลงบ่อนู้น เอาเลย
โอ้ได้หลายพันนี้เลยพอ
เยอะ
คำว่าหลายไปเลยว่าเยอะ
เยอะ อย่างเยอะ
ใครบอก
อีกเยอะ
มาดิเบิ้ง
ไหน โอ้ โห
โอ
อ๋อ
้
ปล่อยหมดบ่
โหปล่อยไปเลยบ่พ่อบอกเอาปลาซิวบ่ซิวหมกกินเด้แซ่บได้
กุ้งก็หลายแล้วสลัดลงเนี่ยสลัดลง ทั้งขาง
เอาไปปล่อยครับ ต้องเบรก
มันมีปลาช่อนอะไรอยู่นี่
เหลือก็เหลือ
มันมีปลาช่อน ตายบ่นี่แม่อยู่นี่นั่นแหละคนเดียวเนาะ
แล้วแป๊บนึงยืนรอก่อนนะ ต้องเลือกเอาปลาช่อนออกก่อนปะ
โอ้นี่ เอาฉากนี่ โอ้
สั่งมันเข้ามาไป ลงไปเลย
โอ้โหกระดูก
โอ้ย
พูดเอาไปทั้ง
ทางไหน
พูด
นี่วะ
เออ ปลาสิตาย ปลาสิตายไป โอ้กระบอกปดให้เลยเนาะ ข้าว
ก็เขาก็ว่าสิจับอยู่เนาะ อย่ากัดหมาได้วะ
แช่ไปก่อน แช่ไปก่อนบ่ต้องใส่เดี๋ยวปล่อย
โอ้หอมผักกันแยง
ปลูกน้ำบ่
พี่เหยียบ
อ้าว
ทั้งลูกทั้งพ่อ
ไม่เห็นเลยเหยียบ
พี่เหยียบ ตัวเองเหยียบอ่ะ โอ้
ปีหน้านี่ไม่ต้องซื้อเลย
ก็นั่นล่ะนั่นล่ะคือสิ่งที่พ่อคิด
มาใส่เบ็ด
ได้ไหมไหม
ได้ไหม ไม้รับ
โอเคอยู่เป็นสุขเป็น้สุข
โอ อ่ะน้องเดี๋ยวเราไปล้างปลาที่เราได้นะครับเดี๋ยวเราไป โป๊ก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 
ไปบ่อใหญ่คือล่างนี่ก่อนล่างนี่ก่อน
ไปบ่อใหญ่เลยก็ได้มั้ง
ล้างนี่ก่อน เอาละจะเทปลาแล้วครับ จะล้างปลา
ตอนปล่อยก็บ่ไปเทไปถ่าย
แม่ใส่รองเท้ารองเท้าแม่อยู่ตรงนี้
อึ๊บโอ้
แล้วพักตา
โอ้ โหเพียบเลย ปลา เนี่ยเอาไปหมก แซ่บๆอุ้ย
ดีใส่หน้าหนู
ของแท้ของแท้ของแท้ ที่นี่คัดยังไงทีนี้
อันไหนเอาไปปล่อยต้องคัดออกก่อน
อันนี้ปลาจะเอาไปทำอะไร
มาทอด
เอามาทอดโอ้โห
ทอดกรอบ
ของแท้ของแท้เอาละครับใส่เกลือลงไปครับหมักเตรียมที่จะทอดครับ อย่า
เหลือตัวไหนอ่ะ
เอาละ ใส่น้ำตาลครับ เอาละครับเครื่องปรุงครบแล้วครับ ซอสอันนี้ซอสอะไร
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสฝาเขียว
เหลือดินนะ
ใส่แล้ว
แต่ตอนนี้ฝาไม่มี รสดี
รสดี นี่เลย
กี่ช้อน2ช้อนครับตามด้วยซอสหอยครับ ไปตามบักฮง
แคบๆก็ได้เออ กระเทือนนะ อื้อหือ จะบอกว่ามีดตาไม่คมเลย อันนี้ต้องตำนานหน่อยเพราะว่าเส้นใหญ่ เผ็ดเหรอ
เฮียวตึ
อ๋อ
น้ำใหญ่
เอามาให้แล้ว
โอเคครับ กับข้าวพร้อมแล้ว ปลาส้มตำแล้วก็ผัก
โอ้
อันเล็ก
นี่ ใช่ปะ
อะไร แอปเปิ้ล
อืม
มัน
อืม
ได้มาแล้ว อันใจ
อืมแซ่บ
เอาเปรี้ยวนิดหน่อย
แม่อยู่
อื้อหือ
อืม
กินผักบุ้งไหม
อืม
อืมลืมเอาหอยใส่
โอ้นี่
หอย
<coughs> กินแล้ว
ที่เขาจับได้นะ
เหมือนไม่ได้ต้ม
ก็นั่นแล้ว ลืมนะลืมข้าว
ตัวจะแกะตาแล้วอีก หายาก
แม่อยู่นี่
ยอด หมดเกลี้ยง
อะไร
คุณตาออร์แกนิก
หลายหลาย
เกลี้ยงละ
เออ
ตอนเย็นตลอดเลย
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ
ไว้กินตอนเย็นค่ะ